คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำ ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม nft และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Real Magnate ครับ เกมนี้จะให้ผู้เล่นเป็นเจ้าของเหมืองขุดทรัพยากร เพื่อนำไปใช้ในการขายหรือนำไปใช้ในการอัปเกรด nft ครับ โดยเกมนี้รันอยู่บน Wax Chain นะครับ ตอนนี้ทางตัวเกมกำลังจะเปิดขายพาสให้กับผู้เล่นที่สนใจเกมนี้ได้ซื้อก่อนเปิดขาย nft ต่างๆครับ และยังมีกิจกรรมให้ผู้เล่นที่สนใจรับสิทธิ์ Whitelist ใน Discord อยู่นะครับ ถ้าหากใครที่ดูคลิปนี้แล้วจะเก็งกำไรเกมนี้แนะนำว่าเข้า Discord ไปทำกิจกรรมเก็บ Whitelist ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอครับ สำหรับการขุดทรัพยากรของเกมนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถทำการขุดได้โดยใช้ nft ของเกมอย่างน้อย หนึ่ง ชิ้น ซึ่งเกมนี้นะครับมีทั้งหมด สาม เหรียญนั่นก็คือเหรียญน้ำมัน เหรียญทอง และก็เหรียญเหล็กครับ โดย หนึ่ง nft นะครับสามารถขุดได้เพียง หนึ่ง เหรียญเท่านั้นครับ ใน Whitepaper เขายังบอกด้วยนะครับว่าการขุด หนึ่ง ครั้งนะครับจะใช้ระยะเวลาในการขุดอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงสำหรับแต่ละเครื่องมือนะครับ แล้วก็หลังจากที่ขุดไปแล้วนะครับ ค่าความทนทานของเครื่องมือหรือค่าพลังชีวิตของเครื่องมือก็จะลดลงไปด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสูตรคำนวณต่างๆของเกมเขานะครับ ก็ถ้าหากใครที่รู้ว่าคิดยังไงก็บอกผมด้วยนะครับ <laughs> ถัดมานะครับในส่วนของระบบ craft เกมนี้เพื่อนๆยังสามารถทำการ craft nft ได้โดยการใช้เหรียญของตัวเกมครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆ เดี๋ยวไปพูดในหน้าของ nft นะครับ ในส่วนของการ stake และการ unstake นะครับสำหรับการ stake หรือการเริ่มเล่นนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการ stake nft เข้าไปในเกมอย่างน้อย หนึ่ง ชิ้น จึงจะสามารถเริ่มเล่นได้ครับ แต่เกมนะครับเขายังบอกเอาไว้ว่าค่าพลังชีวิตของเครื่องมือนะครับเมื่อทำการ stake จะลดลงเหลือ หนึ่งส่วนสี่ ของพลังสูงสุดนะครับ ยกตัวอย่างค่าพลังชีวิตของเครื่องมือนะครับอยู่ที่ หกสิบสี่ เมื่อ stake ไปแล้วนะครับ ค่าพลังชีวิตจะเหลืออยู่ที่ สิบหก นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าจาก หกสิบสี่ ลดลงไปเหลือ สิบหก นะครับ คิดว่าเพื่อนๆจะต้องเสียเหรียญในการซ่อมแซมแน่ๆครับสำหรับการ unstack นะครับ ในการ unstack เพื่อนๆจะต้องทำการซ่อมแซมอุปกรณ์ ให้พลังชีวิตเต็มก่อนนะครับ จึงจะสามารถทำการถอดออกได้นะครับ และก็ใช้ระยะเวลาในการรออยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ จึงจะเข้าไปสู่ Wax Wallet ของเพื่อนครับ ถัดมาครับระบบซีซั่น ในแต่ละซีซั่นนะครับ จะมีช่วงที่เหรียญนั้นเป็นอัตราเงินเฟ้อด้วยนะครับ เป็นระบบที่คอยป้องกันการเฟ้อของเหรียญภายในเกม ถ้าหากเหรียญหนึ่งนะครับ คนขุดเยอะแล้วเหรียญออกมามากเกินไปนะครับ ระบบก็จะทำให้ปริมาณการขุดได้เหรียญนั้นลดลงครับ แล้วก็ไปเพิ่มเหรียญอื่นให้ขุดได้มากขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็สลับที่กันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันออกมาเยอะนะครับ น้ำมันอาจจะเป็นเงินเฟ้อก็ได้นะครับ ก็จะไปเพิ่มอัตราการขุดของทองขึ้นมาเยอะแทน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะสลับกันไปครับ ถัดมาครับระบบสัญญา Magnate นะครับ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เป็นระบบ pass สัญญาครับ ให้เพื่อนทำการ Stack Pass ของตัวเกมนี้นะครับ มี สอง อันก็คือ normal pass กับ premium pass ครับ สัญญาอันนี้มีข้อดียังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คนที่ทำการ Stack Pass สามารถขุดเหรียญได้ สอง เหรียญนะครับในเวลาเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าหากเป็นบัญชีทั่วไปนะครับ สามารถขุดได้ หนึ่ง อย่างนั่นก็คือขุดน้ำมัน ก็สามารถขุดได้แค่น้ำมันครับ แต่ถ้าหากใช้สัญญานี้นะครับ จะสามารถขุดได้ทั้งน้ำมันและก็เหล็กเลยนะครับ หรือเป็นเหล็กกับทองก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะจับคู่เหรียญเลยครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ คนที่ทำการ stack pass นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้ามาขุดทุกๆชั่วโมงนะครับ เพราะว่าถ้าหากถือ pass นะครับ จะเพิ่มระยะเวลาการขุดให้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ขุด หนึ่ง ครั้ง จากเดิมต้องกดทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ถ้าหากเป็น pass นะครับ ก็จะเป็นทุกๆ สอง ชั่วโมง แล้วก็ทุกๆ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ สามารถดูได้ที่ตารางด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับ ถ้าหากเป็น normal pass นะครับ ตัวคูณก็จะคูณ สอง แต่ถ้าหากเป็น premium pass นะครับ ตัวคูณก็จะคูณ สี่ ครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมาครับระบบเลเวลของบัญชี อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ คือผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับ จะสามารถทำการ stack nft ได้เพียงแค่ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากต้องการ stack สอง nft นะครับจำเป็นต้องใช้เหรียญจ่ายเพื่ออัพเลเวลของบัญชีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆขุดน้ำมันใช่ไหมครับ ต้องการ stack สอง nft ก็ต้องอัพเป็นเลเวลสอง ซึ่งอัพเป็นเลเวลสองนะครับ ใช้ สองร้อย เหรียญน้ำมันนะครับ ก็อัพเป็นเลเวลสองได้แล้วครับ ถัดมาครับระบบการฝากและก็ระบบการถอนนะครับ เกมนี้ระบบการฝากและก็ระบบการถอนก็เหมือนเกมทั่วๆไปครับ เพื่อนๆสามารถทำการฝากหรือถอนได้ แต่การถอนแต่ละครั้งนะครับจะมี tax หรือว่าภาษีอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ และก็ใช้ระยะเวลาในการฝากเข้ากระเป๋าของเพื่อนอยู่ที่ระยะเวลา หนึ่ง วัน คือเมื่อกดถอนแล้วนะครับก็ต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเหรียญถึงจะเข้ากระเป๋าของเพื่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ nft เกมนี้กันต่อครับสำหรับ nft อย่างแรกของเกมนี้เลยนะครับ นั่นคือระบบ Land สำหรับเกมนี้นะครับมีที่ดินทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันนั่นก็คือ Rare Epic และก็ Legendary ครับ เจ้าของที่ดินนะครับสามารถอัปเกรดที่ดินของตัวเองได้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนจุดในการขุดของที่ดิน และก็เจ้าของที่ดินนะครับสามารถปรับเปลี่ยนค่าธรรมเนียมการขุดได้เอง และก็สิ่งที่เจ้าของที่ดินต้องดูแลนะครับ นั่นก็คือยิ่งคนขุดเยอะมากเท่าไหร่ ค่าความทนทานของที่ดินก็จะลดลงไปด้วยครับ จึงจำเป็นต้องคอยซ่อมแซมที่ดินของตัวเองอยู่เสมอนะครับ ส่วนตารางตรงนี้นะครับก็จะเป็นตารางต่างๆ เกี่ยวกับที่ดินนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จุดที่สามารถให้คนอื่นเข้ามาขุดได้นะครับ ราคาในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ เอช พี ต่อการขุดแต่ละครั้งที่คนอื่นเข้ามาใช้งานก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับ คร่าวๆของ Land ก็จะประมาณนี้นะครับ มีรูปให้ดูด้วยนะครับ nft อย่างที่สองครับ คือที่ขุดน้ำมัน มีทั้งหมด สาม ระดับเช่นกันนะครับ นั่นก็คือ Rare Epic และก็ Legendary ครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางรายละเอียดของ nft นะครับ แต่ละประเภท ขอยกตัวอย่างเป็น Rare ละกันนะครับ ระดับ Rare นะครับ พลังชีวิตสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พลังชีวิตต่อการขุด หนึ่ง ครั้งนะครับ อยู่ที่ แปด พลังงานต่อการขุด หนึ่ง ครั้งนะครับ อยู่ที่ สี่ ผลผลิตที่ได้ต่อครั้งนะครับ คือ สิบสาม ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามความหายากนะครับ ยิ่งหายากมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถขุดได้มากขึ้นครับ ส่วนตารางด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นราคาในการ craft ครับ ถ้าหากต้องการ craft ที่ขุดน้ำมัน ก็จะใช้ สอง เหรียญที่ไม่ได้ขุดครับ คือทองกับเหล็ก และก็ในการเพิ่มพลังชีวิตกับพลังงานนะครับ ก็จะใช้เหรียญทั้งหมดของเกมครับ นั่นก็คือ หนึ่ง พลังงานใช้ หนึ่ง เหรียญน้ำมันครับ หนึ่ง พลังชีวิต ใช้ หนึ่ง เหรียญทอง และก็ สอง เหรียญเหล็กครับ คร่าวๆของการขุดก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมาครับ nft อย่างที่ สาม คือที่ขุดทอง รายละเอียดก็จะคล้ายๆกับ nft ขุดน้ำมันเลยนะครับ ขอไม่พูดอะไรมากแล้วกันนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ใน Whitepaper ครับ สุดท้ายครับ nft ขุดเหล็ก ก็รายละเอียดจะคล้ายๆกับ nft ขุดน้ำมันเลยนะครับ ก็ขอไม่พูดอะไรมากเช่นกันนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ใน Whitepaper ครับสำหรับ tokenomics ของเกมนี้นะครับ Total Supply ของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านเหรียญเลยนะครับ ถือว่าเยอะเป็นปกติของ Chain Wax ครับ ส่วนสัดส่วนนะครับก็แบ่งออกมาเป็น Playtoearn นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับสำหรับ roadmap ของเกมนี้นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเฟสที่ สาม ครับ คือเริ่มทำการโปรโมทเกมครับ และก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงเฟสที่ สี่ ครับ คือปล่อยทดสอบ และเปิดขาย part ของตัวเกม และก็เปิดขายแพ็คของตัวเกมครับ สุดท้ายครับเกมจะเปิดให้เล่นในช่วงเฟสที่ ห้า ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการอัปเดตตัวเกมไปเรื่อยๆครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ แนะนำว่าควรเข้าร่วม community ต่างๆของตัวเกมนะครับ เพื่อทำกิจกรรม และก็จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารต่างๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย